คุยกับครูครูเขาก็เล่าให้ฟังบอกเนี่ยการเรียนรู้จะช้าอ่านช้าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยสงสัย บางทีแกอ่านไปเงี้ยกลับมาอ่านใหม่แกก็จะลืมที่อ่านไป ก็จะถามว่าแม่นี่อ่านว่าอะไรอ่ะเอาทีนี้อ่ะตะกี้อ่านไปจะจำไม่ได้เหรอจำไม่ได้ก็ต้องอ่านใหม่ก็ต้องนี่นะอย่างนี้ แล้วก็ค่อยกลับมาอ่านใหม่ แกจะลืมค่ะก็ไม่เคยที่ว่าจะรักแกน้อยลงเลยแกรักเหมือนเดิมปกติ
แต่ตั้งแต่เข้ามาเรียนอยู่ที่เนี่ยค่ะ น้องเขาก็โอเคในการที่จะเรียนรู้ แล้วก็โรงเรียนก็แนะนำหลาย ๆ อย่างที่กลับให้หนูกลับไปทำที่บ้านเขาก็จะพัฒนาการของเขาตอนนี้ดีขึ้นมาก ที่น้องเรียนอยู่โรงเรียนก็ถือว่าดีนะคะ คุณครูก็แนะนำแล้วก็ให้ความเอาใจใส่ดี ส่งเสริมหลาย ๆ อย่างอะค่ะก็แต่ก็ต้องอยู่ที่บ้านด้วยค่ะ คนที่บ้านก็ต้องช่วยดูแล แล้วก็เอาใจใส่ฝึกสอน เพราะเด็กพวกนี้เขาจะเป็นประเภทแบบว่า ต้องย้ำคิดย้ำทำตลอด แล้วก็ละทิ้งไม่ได้เลยอะค่ะ หรืออยากให้สังคมหรืออะไรก็แล้วแต่อย่ามองเด็กที่บกพร่อง เป็นเด็กที่ไม่มีอะไรในสังคมที่แบบปล่อยปละละเลยเขาอะค่ะ บางครั้งเขาอาจจะทำอะไรผิดไปบ้าง ก็ อภัยให้เขาเถอะค่ะเพราะว่าบางครั้งเขา เหมือนกับเขาเองเขาก็ยังไม่รู้ว่าตัวเขาเป็นยังไงมายังไงเกิดอะไรกับเขาบ้าง ก็อยากให้แม่ตาสงสารเขาบ้าง อยากให้โอกาสเขาบ้าง แล้วก็อยากให้โรงเรียน ให้การสนับสนุนทางด้านการศึกษา อย่าเพิ่งทอดทิ้งกันเลยค่ะ
ผมว่าเด็ก LD เนี่ยถ้าทุกคนสนใจนะเพราะว่าเด็ก LD นี่เป็นเด็กพิเศษอย่างหนึ่งถ้าเราสามารถที่จะรู้วิธีการที่จะสอนให้เขาสามารถที่จะทำอะไรสำเร็จเรามีลูกซึ่งเกิดมา ผิดปกติอย่างเงี้ยเราจะเพิ่งท้อแท้ใจเรายังมีโอกาสที่จะสามารถที่ทำให้ลูกของเรานั้นประสบความสำเร็จได้นะครับ
การพูด การฟัง การอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณเลข มีแง่มุมต่างๆ ที่เหลื่อมซ้อนกัน และจำเป็นต้องอาศัยความสามารถของสมองหลายๆ ส่วน หลายๆ เรื่องร่วมกัน จึงไม่น่าประหลาดใจเลย ที่เด็กบางคนจะมีความบกพร่องในการเรียนรู้มากกว่าหนึ่งด้าน ผู้มีความบกพร่องในการเรียนรู้สามารถเรียนรู้ได้ เพียงแต่เขาเรียนรู้ด้วยวิธีแตกต่างจากคนอื่น พ่อแม่ครูอาจารย์ มีบทบาทสำคัญมาก ที่จะช่วยให้เขาได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ ความรัก ความเข้าใจ การให้กำลังใจ การปรับพฤติกรรมและสิ่งแวดล้อมทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนโดยวิธีทางบวก การช่วยให้เขาได้เรียนรู้ตามแบบฉบับการเรียนรู้ของเขา จะช่วยให้เขาเอาชนะอุปสรรคความบกพร่องในการเรียนรู้ และสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้
จัง
ไม่อายทิ้งได้ทิ้งไป
ผู้ปกครองหลายท่านเนี่ยนะคะบางครั้งก็ถามว่าเอ๊ะแล้ว LD เนี่ยจะหายได้ไหมนะคะจริงๆแล้วมันเป็นภาวะของกระบวนการวงจรในสมองเพราะฉะนั้นเนี่ย หายขาดไปเลยจนสามารถที่จะชำนาญเชี่ยวชาญในส่วนที่บกพร่องเลยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้นะคะแต่เขาสามารถจะพัฒนาขึ้นได้มากนะคะในเรื่องของการอ่านเนี่ยเขาสามารถจะอ่านได้ดีขึ้นมากนะคะคะแนนการเรียนของเขาจากที่ตกต่ำกว่า 50% เนี่ยก็สามารถจะขึ้นไปได้นะคะสามารถจะช่วยเหลือเขาได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างปัจจัยภายในความบกพร่องในเด็กแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะคะบางคนอาจจะมีความบกพร่องมากกว่าเด็กอีกคนหนึ่งนะคะนอกจากนั้นแล้วก็คือปัจจัยภายนอกซึ่งก็คือการให้ความช่วยเหลือ ถ้าหากว่าเด็กมีความบกพร่องแล้วถูกทอดทิ้งคิดว่าขี้เกียจไม่ขยันไม่ตั้งใจนะคะซึ่งตรงนี้ไม่ได้รับความช่วยเหลืออย่างถูกต้องเขาก็จะไม่ดีขึ้นนะคะแต่ถ้าหากว่าเข้าใจเขาว่าเขาเนี่ยมีความบกพร่องแบบนี้กระบวนการขั้นตอนตรงไหนแล้วทางคุณครูที่โรงเรียนทางคุณพ่อคุณแม่รวมทั้งครูการศึกษาพิเศษนะคะช่วยกันจัดโปรแกรมว่างั้นต้องสอนเขาด้วยเทคนิคแบบนี้นะคะเขาก็สามารถจะดีขึ้นได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้จะมีอีกหลายต่อหลายคนเลยค่ะที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ทั่วไปทำงานได้มีครอบครัวได้นะคะ จริงๆแล้วเคยมีเด็กคนหนึ่งเนี่ยนะคะคุณพ่อเป็นหมอชาวอเมริกันนะคะแล้วก็คุณแม่เป็นนักบัญชีน้องเนี่ยมีเป็นลูกครึ่งเนี่ยมี ความบกพร่องทางการเรียนรู้ทางการอ่าน ทางการเขียนนะคะจริงๆคุณพ่อก็บอกว่าคุณพ่อเองก็ยังเป็น บ้างไม่มากแต่ก็ สมัยเรียนหนังสือเนี่ยก็คิดว่ามีแต่ว่ามีคุณลุง คุณป้าเนี่ยก็เป็นนะคะแต่คุณพ่อเป็นคุณหมอคุณลุงเนี่ยเป็น ได้ปริญญาโท อีกคนหนึ่งมากกว่าในด้านการศึกษาก็มีความบกพร่องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาได้แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะ ต้องให้ความหวังให้กำลังใจและที่สำคัญคือต้องช่วยเหลือให้ถูกทาง